อย่ากลัวว่าคนอื่นจะเกลียดคุณ แต่จงกลัวว่าคุณจะเกลียดตัวเองจะดีกว่าค่ะ เพราะความรักเป็นพลังงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมนุษย์ ที่จะนำคุณไปสู่ทุกความสำเร็จในชีวิตนะคะ คนหลายๆคนจึงทุ่มเทเกี่ยวกับเรื่องของความรักมากเป็นพิเศษ และความเครียดของคนส่วนใหญ่ก็เกิดจากความรักความสัมพันธ์เนี่ยแหละค่ะก็เพราะว่าเราอ่ะอยากจะทำให้คนที่เรารักเนี่ยรู้สึกดี อยากจะทำให้คนที่เรารักเขารักเรา อยากจะทำให้คนที่เรารักเขามีความสุขเขามีความพอใจในสิ่งที่เราทำให้ เราก็เลยเป็นฝ่ายที่ยอมทำตามความต้องการของคนอื่น โดยที่มันอาจจะไม่ใช่ความต้องการที่แท้จริงของตัวเราเองด้วยซึ่งการกระทำแบบนี้นะคะ ถ้าหากเป็นครั้งเป็นคราวก็ยังพอทนได้ค่ะ แต่ถ้าบ่อยๆเข้าบ่อยๆเข้าจนคุณต้องสูญเสียการเป็นตัวของตัวเอง จนคุณต้องสูญเสียความสุขของตัวเอง ถือว่าเป็นการเสียสละเพื่อคนที่คุณรัก ทำอย่างนี้บ่อยๆเข้าเนี่ยคุณจะรู้สึกว่างเปล่า แล้วคุณก็จะรู้สึกว่าคุณจะไม่มีความสุขกับสิ่งที่คุณทำอีกต่อไปแล้ว เพราะว่ามันอาจจะบั่นทอนความเป็นตัวของคุณเอง มันจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่เป็นตัวของตัวเอง คุณไม่มีความสุขที่จะทำ แล้วคุณก็จะเกลียดตัวเองในที่สุดค่ะถ้าเป็นอย่างนี้นะคะ ก็อยากจะให้หยุดคิดสักนิดค่ะว่าจะไปต่อหรือว่าพอแค่นี้ดี เพราะว่าคนที่คุณรักเขา คนที่คุณตามใจเขาอะค่ะ เขาก็อาจจะมีความต้องการที่มากขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ไม่มีที่สิ้นสุด แล้วคุณจะต้องอดทนหรือว่าจะต้องไม่มีความสุขกับสิ่งเหล่านี้ไปอีกนานแค่ไหน แล้วคุณจะยอมทิ้งความสุขของตัวคุณเองไปได้อีกนานแค่ไหนอย่ารอให้ต้องถึงวันที่คุณเริ่มเกลียดในสิ่งที่คุณทำเลยนะคะ อย่าให้ถึงวันนั้นเลยค่ะที่คุณเกลียดในสิ่งที่คุณเป็น ปรับวิธีคิดนะคะ ปรับวิธีการ ปรับจิต ปรับใจของตัวคุณเอง ปรับวิธีจัดการกับความสัมพันธ์ของคุณซะค่ะ เพราะว่าคนที่เขารักคุณนะคะ เขาก็ย่อมอยากจะเห็นคุณมีความสุขเช่นเดียวกันแหละเขาไม่ได้อยากให้คุณไม่มีความสุขหรือว่าต้องทุกข์ใจที่จะทำอะไรให้เขามากมายนักหรอก ส่วนคนที่เขาเอาเปรียบอยากจะตักตวงเอาแต่ความสุขออกจากคุณ โดยที่ไม่สนใจความรู้สึกของคุณเลย ก็ไม่ต้องไปใส่ใจค่ะ ถ้าเขาจะโกรธหรือว่าเดินจากไป ก็ถือซะว่าการที่คุณจะได้กลับมาดูแลความสุขของตัวเองในครั้งนี้ จะได้เป็นตัวกรองที่จะตัดคนเป็นพิษออกจากชีวิตของคุณได้จริงๆค่ะครูบูเก้เป็นกำลังใจให้เสมอนะคะ อยากให้ทุกคนกลับมารักตัวเอง พัฒนาตัวเองและมีความสุขไปด้วยกันค่ะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลดีๆในคลิปต่อๆไปนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ